สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับหากคุณคิดว่าคนที่กำลังอินเลิฟจะส่งข้อความแบบไหนก็ได้ บ่อยครั้งเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเป็นแฟนกัน ขอให้คิดใหม่ครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้ว การรุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากเกินไป หรือมีความน่าเบื่อ คอยตามจิกอยู่เรื่อยๆ หลายคนก็ไม่สนุกด้วยหรอกนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 3 กฎเหล็กของข้อความที่ห้ามส่งให้กับแฟน นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เพราะมันอาจจะทำลายความโรแมนติกของคุณกับแฟนได้ ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าทักด้วยคำที่คุณไว้ใช้ทักเพื่อน คำทักประเภท เฮ้ เฮลโหล ว่าไง ไง หรือแม้แต่โหลโหลนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นคำทักที่เอาไว้ใช้กับเพื่อนๆ ไม่ใช่คำที่เอาไว้ใช้ทักหวานใจที่คุณเพิ่งจะจีบสำเร็จ เพราะคำเหล่านั้นไม่ได้แสดงถึงความรู้สึกทางอารมณ์ของคนรักออกมาเลย และอาจจะทำให้หวานใจของคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าเบื่อไปซะอย่างนั้นครับ ข้อที่สอง อย่าพยายามอัปเดตชีวิตคุณให้หวานใจฟังตลอดเวลา หากสาวๆคนไหนชอบอัปเดตชีวิตของตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนไม่ว่าจะเป็นตื่นหรือยังรถติดจังเลยถึงที่ทำงานแล้วกำลังซื้อกาแฟเบื่อจังโดนเจ้านายว่าอีกแล้วหรือว่าเย็นนี้เพื่อนเขาชวนไปกินชาบูด้วยล่ะทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างภาพความน่าเบื่อของตัวคุณเองด้วยข้อความที่เขาคงถามอยู่ในใจว่าจะบอกมาทำไมกันนะทีนี้พอเขาอ่านและไม่ตอบกลับหรือตอบกลับแบบสั้นๆสถานการณ์ก็จะกลายเป็นคุณที่ดราม่าเข้าไปอีกดังนั้นจงเตือนตัวเองเอาไว้เสมอในช่วงที่กำลังดูใจกันอยู่ส่งข้อความเฉพาะที่เป็นเรื่องสำคัญหรือถ้าอยากบอกว่าคิดถึงคุณก็พิมพ์คำว่าคิดถึงไปเลยไม่ต้องลังเลเพราะผู้ชายไม่มีความซับซ้อนทางอารมณ์ใดๆหรอกเชื่อผมเถอะครับ ข้อที่สามอย่าส่งข้อความเซ้าซี้ถามเขาในเรื่องที่เขาไม่อยากพูดถึง หากคุณเข้าใจว่าผู้ชายมาจากดาวอังคารและเมื่อถึงเวลามีปัญหาพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในถ้ำจนกว่าจะหาทางออกได้มันเป็นเช่นนั้นจริงๆครับถ้าหวานใจของคุณจะดูเครียดๆได้แต่งึมงำงึมงำแล้วคุณก็อยากรู้ใจจะขาดว่าเขาเป็นอะไรแล้วก็พลานคิดไปว่าฉันเป็นคนรักของเขาฉันน่าจะรู้ทุกเรื่องของเขาสิคุณเลยส่งข้อความไปถามเขาอยู่ตลอดเป็นอะไรคะทำไมดูเครียดหรือมีอะไรคุยกับเราได้นะหรือมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคุยกันได้นะและทั้งหมดนี้คุณอาจจะได้คำตอบสั้นๆว่าไม่มีอะไร หากตอบแบบนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจเสียใจดราม่าน้ำหูน้ำตาไหลใดๆทั้งสิ้นครับเพราะเขาคิดว่าเรื่องที่กำลังกังวลใจอยู่นั้นไม่ควรเอาไปให้คุณกังวลใจด้วยดังนั้นอย่าไปเซาซีเลยครับถ้าหากเขาสบายใจเมื่อไหร่ก็จะมาเล่าให้คุณฟังเองนั่นแหละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ 3 กฎเหล็กของข้อความที่ห้ามส่งให้กับแฟนจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาคุณสาวๆครับการที่คุณส่งข้อความต่างๆไปนั้นก็เพราะรักและเป็นห่วงนั่นแหละครับแต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อยวางให้เป็นไปตามธรรมชาติของมันจะเป็นการดีต่อคุณทั้งคู่นั่นเองครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ